สวัสดีครับ วันนี้ก็มีน้องทอยมาขอเพลง หนาวลมที่เรนู เอ๊ะ เรนูยังหนาว แต่จะร้องหนาวลมที่เรนูนะครับ เพลงเดียวกันแหละ เรนูนคร ที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิง แห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์ พลอดรักเมื่อคราหน้าหนาว คืนฟ้าสกาวเหน็บหนาวน้ำค้างหรือนั้น เพราะได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น รุ่งรางต้องร้างไกลกัน สุดหวั่นไหว ก่อนลา ผ้าพวยร้อยพื้น ไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยหาย ไม่คลายหนาวได้หรอกนา ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลา จะกลับมา อบไอรักเก่า เย็นลมเหมัน ผ่านพันยิ่งพาสะท้อน โทน้องบังอ่อน ก่อนนั้นเคยคลอเคลียเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้า หนาว พี่ยังไม่ลืมนงเยาว์โอ้แม่สาว เรนู แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย